ถึงบ้านแล้วจ้า เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าคุณแม่ได้อะไรมาบ้าง อันนี้เป็นนมเปรี้ยวนะเพื่อนๆ นมเปรี้ยวสองขวด ลำไยหนึ่งกิโล องุ่นหนึ่งกิโล อันนี้เป็นของตา สี่แพ็ค แพ็คละหกสิบบาทนะเพื่อนๆนะ อ่า แต่ก่อนแต่ก่อนแพ็คห้าสิบเนาะ เดี๋ยวนี้ขึ้นเป็นหกสิบละ แฟบจ้า อาหารหมานะจ๊ะ พริกแกง แล้วก็มีไส้กรอกอะไรเนี่ย ไส้กรอก ไส้กรอก เอ่อ ม้วนแฮม แฮมม้วนไส้กรอก เพื่อนๆ ขนมปังจ้า ข้างในเป็น เอ่อ ไส้กรอก นมสองแพ็ค ฟองน้ำจ้า อันนี้รู้สึกว่าจะสามชิ้นนะ ราคาเท่าไหร่แม่ไม่แน่ใจ โยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ต เค้กกล้วยหอมจ้า นี่ อันนี้ก็คือแบบหลายคนเนาะ รวมถึงยายด้วย มาม่า มาม่าสองห่อนะเพื่อนๆ อันนี้เอามาไว้ให้ตา เวลาพวกเรากลับแล้ว เดี๋ยวตาจะไม่มีอะไรกินนะ เราก็แบบซื้อมาตุนๆไว้ให้ตา นี่นะจ๊ะเพื่อนๆ อันนี้สำคัญที่สุดคือตาเขากินกาแฟไม่ได้แล้ว เขากินได้แต่น้ำขิงนะ อืม ก็เลยซื้อน้ำขิงมาสต็อกไว้ให้หกขวด ขวดใหญ่เลยนะเพื่อนๆนะเนี่ย อ่ะ ยี่ห้อไม่เหมือนกันคนละยี่ห้อนะ
อ้าวเหรอ
เออ
อ้าวกูโดนหลอกแล้ว
ไม่ใช่ มันอาจจะ แต่ว่ารูปภาพเหมือนกันนะ แต่ยี่ห้อไม่เหมือนกัน อัน อัน อันนี้ อ๋อ เหมือนกัน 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 อ่า เหมือนกัน